คาถาบูชาพ่อพรายเศรษฐี ผีมีบุญช่วยคนทั้งหลาย นะมะพระทะสุสิสุสัง วิญญาณังจุติพ่อพรายเศรษฐี เอหิมานิมาสะสะอะนิโส เอหิมะมะ เวลาขณะที่เราจะทำบุญอุทิศผลบุญผลกุศลให้แด่พ่อพรายเศรษฐีในขณะเวลาที่เรากำลังกรวดน้ำเพื่ออุทิศผลบุญให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขออานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งถึงทุกดวงจิตดวงวิญญาณในองค์พ่อพรายเศรษฐีที่ข้าพเจ้าได้บูชานี้เถิด เมื่อเราทำบุญเสร็จแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขอแด่พ่อพรายเศรษฐีว่าข้าพเจ้าได้อุทิศผลบุญให้พ่อพรายเศรษฐีแล้ว ขอพ่อพรายเศรษฐีจงช่วยให้กิจการงานของข้าพเจ้าที่กระทำอยู่นี้ให้เจริญรุ่งเรืองเรียกเงินเรียกทองดลจิตดลใจให้คนนำโชคนำลาภมาให้แก่ข้าพเจ้ามีเสน่ห์เมตตาแก่คนทั้งหลายพูดเจรจาใส่คนใดคนก็ใจอ่อนมาหาพ่อพรายเศรษฐีจงประสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าเถิด